ดราม่าข้ามชาติอย่างหนักค่ะเมื่อดีไซเนอร์ชาวจีนกล่าวหาว่าลิซ่าก๊อปแบรนด์เสื้อดาวของตนเองจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวนี้จะมา recap กันให้ฟังค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหยิบจับอะไรก็ถือว่าเป็นดราม่าไปซะทั้งหมดนะคะสำหรับลาลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า Blackpink ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะลิซ่าก็ได้ปล่อยผลงานเดี่ยวเป็นครั้งแรกนะคะกับผลงานที่มีชื่อว่า Rock star ค่ะซึ่งผลงานของเธอนะคะถูกเป็นอันดับหนึ่งจากยอดเข้าชมสูงที่สุดใน YouTube แล้วก็ถูกค้นหามากที่สุดใน Twitter ค่ะแต่ก็มีวายนะคะล่าสุดดีไซเนอร์ชาวจีนนะคะที่ชื่อว่าจีเวลนะคะได้ออกมาบอกว่าชุดดาวที่ลิซ่าใส่เนี่ยเป็นผลงานของเธอที่ออกแบบไว้เมื่อปี 2020 ค่ะซึ่งลิซ่านะคะก็ได้หยิบชุดดาวเนี่ยมาสวมใส่เพื่อสื่อความหมายในตัวมิวสิกวิดีโอว่าเป็นรูปแบบ Rock star นั่นเองค่ะซึ่งดราม่าครั้งนี้นะคะก็ทำเอาชาวจีนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างหนักค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งดีไซเนอร์คนนี้นะคะยังได้บอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะคะว่าผลงานของเธอเนี่ยเมื่อปี 2020 แล้วก็ปี 2023 นะคะได้ถูกผลิตขึ้นที่ลอนดอนค่ะจึงทำให้สไตลิสต์ต่างประเทศนะคะมาขอยืมชุดหรือว่าผลงานของเธอเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นเกาหลีแล้วก็อังกฤษนะคะต่างก็ยืมเสื้อดาวของเธอไปใช้งานค่ะจึงทำให้เธอเนี่ยถูกขโมยไอเดียไปนะคะแล้วก็มาเห็นอีกทีเนี่ยว่าเสื้อรูปดาวของตัวเองเนี่ยไปปรากฏตามสื่อต่างๆซึ่งนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าผลงานของเธอถูกก๊อปไอเดียนั่นเองค่ะซึ่งดีไซเนอร์นะคะเธอยังได้ระบุอีกว่างานของเธอเนี่ยไม่ได้จดลิขสิทธิ์ค่ะเพราะว่าแบรนด์ของเธอเนี่ยไม่ได้ดังมากในตลาดเมืองจีนค่ะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยของโรคระบาดโควิด -19 เธอก็ได้เดินหน้าเข้าสู่วงการเครื่องสำอางค่ะแล้วก็หยุดทำเสื้อผ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะซึ่งเธอนะคะยังได้ระบุอีกว่ากรณีของการลอกเลียนแบบหลายกรณีไม่ได้รับการจัดการได้ถูกต้องค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เปลี่ยนสายอาชีพแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่ามีการขโมยไอเดียนี้เกิดขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ได้มีชาวจีนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะคะอาทิเช่นรูปดาวนี่มันไม่ใช่ปกติหรอฉันยังมองว่าสไตลิสต์ของลิซ่าแล้วก็ pattern ของลิซ่าเนี่ยดูดีกว่าของเธอซะอีกแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการเข้าไปให้กำลังใจลิซ่ากันอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับ madamerecap กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ